ปึ๊บประกาศ อันนี้ ต้นประกาศขาว สามต้นพอนะ ว้าวนี่ละสี่สามต้น ใหญ่มาก นี่นะถ้าเราปลูกกินเนาะแล้วก็ปลูกประมาณนะปลูกเยอะมันก็กินไม่หมด ซึกซึกซึกอืมผักของเรานะ ผัก คะน้าเนี่ย มันสะอาดแล้วนะคะคะน้า เพราะว่า มันเป็นลำต้นขึ้นเนาะ อันนี้เรา ลำต้นต้น มันก็ไหลไปโดนกะเพราอีกแล้ว อันนี้ก็ นี่นะ ไม่มีเพลี้ยเลยนะ ไม่มีเพลี้ยเลย ล้างแบบนี้ถึงจะเอี่ยม นี่นะคะที่หงายท้องหงายดูไม่มีเพลี้ยเลยนะ ปุ๋ยแกบนะปุ๋ยแกบ มีหู นี่ยิ่งขาวนะคะพี่ อืม อืมนี่นะล้างคะน้า โอ้นี่นะคะคุณเอเอสวัสดีค่ะคุณประเทืองอ่อนเรืองสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ไอ้นี่คุณอะไรนะสวัสดีนะคะ อิตาลีแม่ปลูกตอน หน้าร้อนตัดแล้วแตกอีกค่ะโอ้ขอบคุณนะคะคุณวีโว สวัสดีค่ะป้าท้ายบ้านผักสวยจริงๆค่ะดินดี อ่า ปลูกอะไรก็สวยนะคะ <laughs> ดินดีปลูกอะไรก็สวยใช่ค่ะเราต้องใส่อ่า ปุ๋ยเยอะๆนะคะสิเพราะว่าดินเราเป็นดินทุ่งนานะแต่ว่าว่าวันนี้เราจะใส่อะไรไป เราจะเอาใส่อะไรไปเนาะ หาถุงก่อนนะคะที่ ใส่ตะกร้า ป้าที่บ้านปลูกเอ้ยถอนเอ้ยป้าที่บ้านเราไปนะ ป้าที่บ้านก็ ทำกินนะเออ ถ้า ถ้าถอนไปปุ๊บเราต้องทำกินเลยนะ ถ้าเราไม่ทำกินมันก็ จะไม่สดนะ อืม ผัก ผักสวนครัวดูกินได้นะ อืม